สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน 2564 กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิ่งราคางัวอยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตั้งอยู่บ้านดงสว่าง ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมารอเบิ่งงัวมาซื้อไปเลี้ยง หรือว่ามารอเบิ่งราคาเนาะค่ะก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส ก่อนจะไปเบิ่งราคางัวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องยายผึ้งนำแน่เด้อค่ะ แม่ลูกนี่ฮ้องเท่าใดเนี่ยค่ะ 70,000 แม่เพิ่นให้ลูกมาจักตัวแล้วค่ะเนี่ย
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้ว ตัวนี้ตัวที่สองบ่ค่ะ อ๋อ สามตัวแล้ว ตัวนี้ตัวที่สาม ตัวนี้เป็นตัวแม่เด้อค่ะ ลูกงามดีเนาะ
เอ้ย บิดเอาขิงเอาหนัง
ลูกเพิ่นอายุเท่าใดล่ะคะเนี่ย
30,300
ประมาณ 3 เดือน ลูกตัวแม่เด้อค่ะ
เป็นเนื้ออยู่เด้ ผมเอามาหกตัวแล้ว มันเหลือแต่
แม่สูงประมาณ 135 ได้ค่ะ แม่ท้องไหมยังคะนี่
ยัง ยัง ยัง
ยังบ่ทันท้อง
ครับ แต่ว่าซื้อกับเขามาเพื่อน
ซื้อกับเขามา แต่ว่าบ่แน่ใจว่าท้องหรือบ่ท้อง
แม่น
แม่เครื่องดำเด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่คะเนี่ย
บ่ บ่
มีมาจากโคมค่ะมื้อนี้
โคมเดียวนี่แหละ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
064
064
418
418
0070
0070 พ่อหยังก็ค่ะ
อ้วน อ้วน ศรีสะเกษ
พ่ออ้วน ศรีสะเกษ ขอบคุณค่ะ ตัวผู้นี่ฮ้องเท่าใดเนี่ยค่ะ 35,000 จักปีนี่ค่ะ งัว 2 ปีเด้อค่ะ สูงประมาณ 135 เด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่คะนี่
บ่มีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ
เต่ายาวปานเสือก บ่ขึ้นกกไม้ บ่ไต่ฮอดขอน
บุ้ย บ่ขึ้นกกไม้ บ่ไต่ฮอดขอนค่ะเพิ่นเนาะ เบิ่งหน้าเบิ่งตา เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเด้อค่ะ เบิ่งเล็บ
เล็บงาม
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
089 ครับ
089 880
6877
6877 พ่อแอน มันตำหู ขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดนี่คะ
33,000ครับ
33,000
สมเรียบร้อย
แม่สาว
นี่
ท้องแรก
เป็นสาวนี่ สมแล้วนี่
ผสมปีศาจแดงนะคะ
แม่น
ผสมวันที่เท่าใดนี่คะ
ท้องได้10กว่ามื้อครับ
บ่ทันผ่านรอบ
บ่
ผสมวันที่31เดือน3นะคะ
แต่ว่าสมอีหลี
สูงเท่าใดนี่ค่ะ
สูง130
สูง130เครื่องแดงเด้อค่ะ
ครับ
แม่สาวท้องแรกเด้อค่ะเบิ่งหน้าเบิ่งเล็บเบิ่ง หูเพิ่นเด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่ครับ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ มีมาจากโตมานี่
นี่เด้แม่ลูก
มาเบิ่งตัวที่สองค่ะเป็นโคมกับตัวนี้แม่ลูกห้องเท่าใดนี่ค่ะ
58,000ครับ
58,000แม่ให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกแรกครับ
แม่ให้ลูกแรก ลูกตัวผู้ตัวแม่ค่ะนั่น
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ลูกจักเดือนละค่ะ
ลูกได้2 เดือน
ลูกได้2 เดือนนะคะแม่สูงประมาณ140ได้ แม่เครื่องดำด้วยค่ะลูกจักเดือนกันเนี่ย
2 เดือนกว่า3 เดือน3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนนะคะลูกตัวแม่
แม่น
ลูกกับแม่
ลูกกับแม่
มีตำหนิยังบ่ค่ะ
บ่ครับ
ท้องไหมยังค่ะลูก3 เดือนนี่
ยังครับ
ยังมันท้องเลยค่ะ แต่ลูกเพิ่นเครื่องแดงนะคะแม่เครื่องดำลูกเครื่องแดง
จักบาทป๋อง ฮะ37
ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
094
094
727
727
0187
0187
ครับพออิงถุงสิวรม
พออิงถุงศรีอุดมนะคะขอบคุณค่ะแม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ตัวนี้31,000นี่
31,000จักปีนี่ค่ะแม่สาวนี่
ปี2 ปีกว่ามั้ง
2 ปีกว่าเด้อค่ะเครื่องดำเด้อค่ะตอนนี้เครื่องดำ สูงเท่าใดในห้อยแม่จะว่า
125บวก
125บวกเด้อค่ะเพิ่นมา มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มี
หนีแต่ต่อบ่ลงนี่แหละ
เออ
ต่อเพิ่นบ่ลงเลยนี่
แม่ คนมาซื้อนะมีตำหนิแต่ต่อบ่ลงบ่ลดให้เลย
ต่อบ่ลงสิซัวสิเอาไปเลี้ยงอยู่ได้เดียวนี่เพิ่นหังบ่ลงให้
แม่สาวนั่นบ่ค่ะ
แม่น
ลงให้แล้วล่ะ
ห้องเท่าใดก็ฮะ
ตัวนี้บ่
บ่บังหันนี่
ไอ้ห้องไอ้31,000
เขาต่อเท่าไหร่
เป็นต่อ9,000
29,000
แม่น
ลดไป 2,000 ตอนนี้ห้องเท่าใดค่ะ
ตัวนี้ห้อง42,000
42,000เพิ่นเคยให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกสองตัว
ลูกสองโต สูงเท่าไหร่ค่ะเนี่ย
ตัวนี้น่า140มั้ง
140บวก บ่ทันท้องบ่ค่ะ
ฮะ
บ่ทันท้องบ่
ท้องแล้วเนาะ
ท้องได้จักเดือน
ท้องได้3 เดือน
ผสมยังมาค่ะ
สมพ่อพันธุ์
ผสมโตเลยค่ะโตใหญ่ขนาดค่ะ มีตำหนิยังบ่ค่ะนี่
บ่มีตำหนิประกันตำหนิเลย
รับประกันบ่มีตำหนิเลยค่ะอู้สูงใหญ่ขนาดค่ะประกันท้องน้ำบ่เพิ่นถาม
มันท้องอ่อนบ่กล้าประกัน
ท้องอ่อนเพิ่นบ่กล้าประกันเด้อค่ะ
ขึ้นไปก็ประกันกันได้ มาทางเสกเศร้าเบิ่งได้
เครื่องดำค่ะ
เครื่องดำ
ตัวนี้ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
แม่นี่47,000
47,000สูงประมาณ140บวกได้ค่ะสูงอีหลี เครื่องดำเด้อค่ะตัวนี้ สูงใหญ่เลยค่ะตัวนี้ มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่มีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิท้องบ่ท้องบ่
ตัวนี้ท้องว่างตัวนี้
ท้องว่างเด้อค่ะตัวนี้ งัวหน่อยไผบ่ยางไปยางมานะงามขนาด งัวหน่อยแดงๆค่ะ ห้องเท่าใดค่ะตัวนี้
ตัวนี้ห้อง48,000
48,000เคยให้ลูกจักโตแล้วค่ะนี่
ลูกสองโตตัวนี้ประกันทองอยู่5 เดือนตัวนี้
ลูกสองโต รับประกันท้อง5 เดือน สูงประมาณ140บวกคือกันค่ะ สูงใหญ่ขนาดผสมโตมาบ่ค่ะ
แม่นสมโตมา
ไว้ หลายก็ซื้อที่ 14,000 เด้อไปเฮ็ด
ผสมโตมาเลยค่ะ มีตำหนิบ่ค่ะนี่
บ่มีตำหนิ
ซื้อที่14,000บ่ได้เท่า
เบิดแล้วบ่
เมื่อล่ะ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
081
081
282
282
0856
0856ในหอยแวดศรีสะเกษเด้อค่ะกันทะลัก
อันน่ารัก
ขอบคุณค่ะห้องเท่าใดนี่ค่ะตัวใดนี่
75,000แม่ลูกกัน
ตัวใดแม่ตัวใดลูก
นี่ดิ
ตัวน้อยๆนี่ล่ะ
น้อยๆ14,000
อ๋อเอาตัวนั้นก่อน75,000แม่ลูกเด้อค่ะลูกตัวผู้
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรก แม่ลูกแรกค่ะลูกก็เป็นตัวผู้ลูกจักเดือนนี่ค่ะ
หนูบ่ฮู้ราคาหนูซื้อมา
หนูบ่ฮู้เพิ่นว่าหนูซื้อมาลูกสูงประมาณ135บวกค่ะ ลูกตัวใหญ่ๆนี่ขายแยกบ่นี่
บ่แยกดอกค่าเห็นไปนำกันถ้าแม่มันลูกมัน
70,000เท่าไรก็
75,000
75,000มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
แม่ท้องไหมยังนี่ลูกตัวบักใหญ่หนึง
มันใหญ่ซื่อๆงัวน้อย
งัวหน่อยเด้อค่ะมันใหญ่ซื่อๆเพิ่นว่า
งัวบ่เกิน6-7 เดือนนี่
6-7 เดือนลูกยังแม่ยังบ่ท้องใหม่บ่
บ่มัน
ลูก6-7 เดือนละค่ะเพิ่นว่าแม่บ่ทันได้ท้องใหม่อยู่ เครื่องดำเด้อค่ะแม่ตัวน้อยๆนะห้องเท่าใดนี่ค่ะ
14,000 14,000
14,000งัวกระโดน
ค่ะ
อายุเท่าใดค่ะน้อยๆจังซั่นนะ
ว่ามันสิปีกว่าละมั้ง
ปีกว่าเด้อค่ะ
แม่ไข่นำบัดนี้ แม่ไข่นี่ห้อง33,500ห้อง6-7 เดือนล่ะ
33,500 ท้อง 6-7 เดือนแล้วเด้อค่ะ
นุ่มไข่ไว้ล่ะ
ผสมโตมากบ่ค่ะตัวนี้
ค่ะค่ะสมโต
ผสมโต เครื่องหยังนี่ เครื่องดำหรือเครื่องหยัง
แดงแดงแดง
เครื่องแดงเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
090
090
618
618
9270
9270ในหอยยุ่มทุ่งศรีอุดมนะคะขอบคุณค่ะ
ลูกสมแล้ว
ห้องเท่าไดค่ะแม่ลูกเนี่ย
อยาก80
80,000
80,000
แม่ให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
ลูกสองตัวนี้ลูกตัวก่อนตัวแม่
ลูก ตัวนี้เป็นตัวที่สอง
แม่สมแล้วบ่ได้สมอีก
ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวแรกเป็นตัวแม่
แม่น
ลูกจักเดือนเนี่ยค่ะ
ลูก4 เดือนสมได้2 เดือนในท้อง
แม่ผสมได้ 2 เดือนแล้วเด้อค่ะผสมยังมา
ประกันม่านอีก เขาสม SK03 ยังไงนะภาษาหมอเพิ่นบอก
แต่ว่ามีใบมีหลอด
มีอยู่เพิ่นบ่ได้มานำ
มีอยู่เด้อค่ะแต่บ่ได้เอามานำอ้าวถ้าคนซื้ออยู่ตลาดตอนนี้เฮ็ดจังไดสั่นอยากได้ใบอยากได้หลอด
กะนัดเสียมาส่ง
อ๋อ
นัดใส่ก็ได้เสียมาส่ง
แต่ว่ามีแน่นอน
แม่นมีบ่มีไม่กล้าเว้า
45บวกกันละ
ว้าย150บ่หลุดดอก
พ่อใหญ่เพิ่นว่า150บ่หลุดเด้อค่ะ
ความสูง บ่หลุด150มันความสูงอ่ะ
เครื่องดำเด้อค่ะตัวนี้เครื่องดำ
ง้อลูกสอง
หัวลูกสอง
ลูกกระทบ
ลูกกระทบเด้อค่ะหัวลูกกระทบ มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่มีหยัง พวกถอนประกันมาเสียง
ขาทก รับประกันทุกอย่างถ้าซื้อไปมันทกมันถอนล่ะ
รับส่งคืน
รับส่งคืน
แม่น
โทรไปหาได้เลยมาเอาคืน
โทรไปหาได้เลยสิบอกจุดเฮือนอยู่เลยใบโทรเสียวให้
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
อ้าว086
086
078
078
1618
1618
สนใจโทรมา
สนใจพ่อหยัง
พอรัดม่วง
พ่อรัดบันม่วง
บอนกล้วยเก่าอ่อนละ
ขอบคุณค่ะ
สามตัวนี้90,000มาเอาเลย
ทั้งสามโต90,000
จ้ะรวมสามตัวนี้
บ่ได้ขายแยกบ่
แยกก็ขายจ้ะ
แยกหมดแล้วครับ
แยกก็ขายแต่ว่าคันเหมาก็คือ90,000
เดี๋ยว ตัวแรกนี่แหละค่ะ
ตัวนี้29ครับ
29,000จักปีนี่ค่ะ
งวปีนิดๆนี่ละ
ปีนี้เนตแม่สาวหน่อยเด้อค่ะเครื่องดำ
จ้ะ
ตัวที่สองค่ะ
ที่สอง27,000
27,000แม่สาวหน่อยคือกัน
ครับผม
ตัวที่สามนี่แหละค่ะ
ตัวที่สามได้39,000ด้วยครับ
39,000แม่สาวคือกัน
ครับผม
สาวจักปี
ว่า2 ปีนี่แหละ
2 ปีคือกันนะคะสูงค่ะตัวนี้140ได้ เครื่องดำค่ะเครื่องดำทั้งสามตัวเลยค่ะ ถ้าแม่ซื้อร่วมกันเท่าใดก็90,000สามตัวนะคะถ้าซื้อทั้งสามตัวเพิ่นให้90,000เลยค่ะ แต่ถ้าแม่นซื้อแยกเพิ่นก็แยกตามที่บอกว่าหันนี่แหละค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีครับบ่มีครับ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำนะคะ
092
092
984
984
2886
2886
ค่ะ ในหอยผู้จ้ะ
แม่หอยผู้ขอบคุณค่ะ
อยู่เดชอุดมค่ะ
เดชอุดม โคมนี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้อง55
55,000แม่ให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ตัวแรกครับ
ตัวแรกเด้อค่ะลูกเพิ่นเป็นตัวผู้แม่เครื่องพา แม่สูงเท่าไหร่นี่ค่ะ
140
140ได้เด้อค่ะ ลูกเพิ่นจักเดือนละค่ะนั้น
6 เดือน
6 เดือนแม่ท้องไหมยังค่ะ
กำลังสม
กำลังผสมยังมากค่ะเนี่ย
สมโตครับ
ผสมโตเด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
082
082
376
376
2862
2862 พ่อปัน
ครับ น้อง
มันน้องสโน่บุญทลีค่ะขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าไดเนี่ยค่ะ
ห้อง 65,000 ครับ
65,000แม่สาว
แม่สาว
สาวจักปีค่ะเนี่ย
สาว2 ปีครับ
สาว2 ปี
ขึ้นแล้วเท่านึงบ่ทันได้สม
คือแล้วเท่านึงไม่ได้ผสมเครื่องดำนะคะ แม่สาวอายุเท่าไดก็
อายุ2 ปีครับ
อายุ2 ปี
แม่สาว
แข้งขาดีขนาดค่ะงาม
สูง
สูงสีแดงงามขนาดค่ะ มีมาจากโตค่ะมื่อนี้
สองครับ
มีตำหนิยังบ่ค่ะตัวนี้
บ่ครับ
บ่มีเด้อค่ะ
มีคันมีตำหนิให้คือ
ใส่ตัวที่สองแม่นั่นห้องเท่าไหร่
43,000
43,000แม่ลูกบ่
บ่ครับแม่เดียวแม่ม่านครับ
ท้องจักเดือนแล้วตัวนั้น
4 เดือนกว่าแหละ5 เดือนโหลดนะ
4 เดือนกว่า5 เดือน ผสมยังมากค่ะ
สมบามันแดงครับนั่น
ผสมบามันแต่ผสมโต
โตเลยครับ
ผสมโตเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อค่ะ ตัวนี้เด้อค่ะที่เพิ่นว่าของหาน
3,000
43,000รับประกันท้องจักเดือนก็
4 เดือนกว่าแหละเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่น
4 เดือนกว่าแล้วเด้อค่ะ
ได้ลูกสองตัวแล้วแล้ววะ
เคยมีลูกมาสองตัวแล้วค่ะตัวนี้ ตัวยังมีขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
083
083
729
729
2430
2430
ยังมีหนีหลาย
ก็ยังมีหนีหลายน้ำยืนเด้อค่ะ
ยืนครับ
ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะแม่นี่
ร้านนั้นช่วยไผก่อน
3,000ต่อได้
53,000แม่สาวบ่
แม่สาวม่านแล้ว
ท้องได้จักเดือน
ผ่านแล้วประมาณท้องผ่านแล้วเดือนพอดี
เครื่องดำนะคะ
เคียงดีบ่มีคำนี้
เครื่องดำบ่มีตำหนิงามแห้งค่ะตัวนี้ รับประกันบ่มีตำหนิบ่ค่ะ ขาทุกขาถอนบ่มี
ขาทุกขาถอนบ่มี
โอ้งามค่ะตัวนี้ ผสมโตมาแล้วค่ะในพารอบนึงแล้ว เบิ่งหนาเพิ่นกันเด้อค่ะ
2 ปีกว่า
งอ2 ปีกว่ามีมาจากโตค่ะมื้อนี้
ตัวเดียว
ขอเบอร์โทรไว้นำหนะคะ
093
093
120
120
5868
5868
พ่อแดงคำอุดม
พ่อแดงคำอุดมมีเบอร์โทรแล้วค่ะซุมื้อนี้จดใส่หลังโทรศัพท์มาเลย
ต้องการโทรถามได้
มีงัวหลายอยู่บ้าน
มีงัวหลายอยู่บ้านนั่นน่ะ
งัวพอพันธุ์เพิ่นก็มีเด้อค่ะรับผสมงัว
ราคาแม่ลูกแสนกว่าก็มี
ไปเบิ่งอยู่คอกได้
เบิ่งอยู่คอกได้
ขอบคุณค่ะพอพันธุ์นี่ห้องเท่าใดค่ะ 43,000 จักปีนี่ค่ะ
มันกำลังได้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอู้งามขนาดค่ะตัวนี้ งวดได้ปีหนึ่งแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้พอพันธุ์ สูงใหญ่ 145ได้ แม่สาวน้อยห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
27,000
27,000จักปีนี่
มันกำลังได้ปีกัน
งวดเพิ่งได้ปีเดียวเด้อค่ะ เครื่องดำเด้อค่ะตัวนี้ ราคาแม่ลูกบ่
แม่ลูก 61,000
โอ้แม่ลูกงามขนาดค่ะ ลูกงามห้องเท่าใดก็ค่ะ
แม่ลูก 61,000
61,000
ลูกกำลังได้18มื้อ
ลูกกำลังได้18มื้อแม่สาวทองแรก
แม่น
แม่สาวทองแรกเด้อค่ะ เครื่องดำค่ะ แม่ตัวนี้หางยาวขนาด
ตัวนั้น 43,000
สูงประมาณ
130บวก
130บวกเด้อค่ะ มีตำหนิบ่ค่ะ แม่ลูกนี่
ฮะ
แม่ลูกมีตำหนิบ่
บ่มีบ่มี
บ่มีเด้อค่ะ แม่นี่ล่ะค่ะ
แม่นี่ 43,000
43,000จักปีแม่สาวนี่
กำลังปีกว่า
ปีกว่าเด้อค่ะ เครื่องดำค่ะตัวนี้
หนังหนาดี
หนังหนา ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
091
091
740
740
0743
0743ป๋าหวาดเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เบิ่งของอบตไหมเด้อค่ะ
ว่าผมแม่ลูกครับ
ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ราคา35,000ครับ
35,000ลูกสีขาว
ลูกเล่ครับ
ลูกเล่ลูกตัวผู้เด้อค่ะ ลูกถึงเดือนหรือยัง
ลูกมันก็ได้เดือนหนึงนี่แหละครับ
ลูกเดือนหนึ่งนะคะ แม่ดำลูกเล่ลูกงามขนาดค่ะ แม่ให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกตัวที่แรกนี่แหละครับ
ลูกตัวที่แรกเด้อค่ะ แม่สูงประมาณ130ได้อบตไหมมีมาจักโตค่ะมื้อนี้
มีโคมเดียวนี่ละมื้อนี้
มื้อนี้อบตไหมมีโคมเดียวเด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีครับ
บ่มีเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
086
086
257
257
3977
3977อบตไหมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ แม่แรกนี่ ทั้งสองตัวตัวละ35,000ตัวแรกนี่จักปีนี่พ่อไง ปีกว่าๆเด้อค่ะ เครื่องดำแล้วค่ะ สูงประมาณ125ได้ค่ะ ตัวนี้ แดงดีขนาดค่ะตัวนี้ เบื้องหน้าเพิ่นกันนะคะหนางามอยู่ค่ะตัวนี้ กำลังพอสื่อเลย ผู้ใดมักหัวแม่สาวไปเลี้ยงเด้อค่ะ ตัวนี้ก็เครื่องดำค่ะ ตัวนี้สูงกว่าตัววังหันอยู่ค่ะ ตัวนี้น่าจะ127 28ได้ค่ะ
ใจใหญ่สมชื่อแน่ที่ล่ะตัวสมโตแน่ที่ล่ะ
ห้องตัวละ35,000มีตำหนิหยังบ่ค่ะ บ่มีตำหนิเด้อค่ะ
มีตำหนิบ่ได้ขาย
มีตำหนิบ่ได้ขายเพิ่นนะ
มีแต่นี้แต่บ่ได้ขาย
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
เบอร์โทรโอ้ยข่อยจำบ่
พ่อใหญ่จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้
บ่จังแม่นตัวใดดอก
พ่อหยังนี่ค่ะ
พ่อพง
พ่อพงมาแต่ไส
มาแต่บ้านสวนสวรรค์นี่
อำเภอหยังสวนสวรรค์
นี่ละโนนสมบูรณ์
ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอนาจะหลวย อยู่หม่องใดบ้านสวนสวรรค์
โอ้ยก็
แล้วเจ้าก็ว่ากันได้
บ้าน
มานำกัน
โนนสมบูรณ์บ้าน
บ้านโนนบก
บ่บ้านโนนงาม
เออพ่อใหญ่
โนนงาม
บ่ได้ขายเปลี่ยนเมื่อขายเนาะ
จังมาหาบ้านใหม่
บ้านใหม่พัฒนา
พูด
อำเภอเดชที่สัน
เดชนี่ล่ะ
อำเภอเดชอุดมขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดคะแม่นี่
45
45,000แม่เพิ่นเคยเห็นลูกมาจากโตเหรอคะ
สองแล้ว
สองโตแล้วค่ะสูงประมาณ135แล้วค่ะเครื่องดำค่ะตัวนี้ กกหางใหญ่หางยาวขนาด เครื่องครบ ตำนี้บ่มี ตัวที่สองห้องเท่าไดนะคะ
ห้อง38
38,000แล้วตัวแดงๆนี่เพิ่นทองมายัง
ย่าง
ยังพันในทองแล้วค่ะ
กำลังสิสม
กำลังสิสมขึ้นแล้วว่าในผสม ตัวนี้ล่ะค่ะให้ลูกมาจากโตละ
กำลังตัวหนึ่งลูก
เพิ่งได้ตัวหนึ่งลูกที่สองค่าทอง
ขาวโบดขาวโบด
ขาวโบทองได้จักเดือนแล้วค่ะเนี่ย
6 เดือน
6 เดือนผสมยังมา
สมโต
ผสมโตเด้อค่ะตัวนี้ เครื่องดำคือกันค่ะ
เครื่องดำ
สูงประมาณ135ได้คือกันค่ะ ตัวนี้ราคาห้องเท่าไหร่
ตัวนี้45
45,000ตัวผู้ค่ะตัวนี้
พอพันพอพัน
พอพันจักปีค่ะพอพันนี่
กำลัง2 ปี
กำลัง2 ปีเด้อค่ะ สูงคือกันค่ะตัวนี้ สูง136 37ได้ แต่ละตัวนี่บ่มีตำหนิแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับ
บ่มีแล้วค่ะมี3ตัวนี่บ่ค่ะ
ครับ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
061
061 841 1022
นายหอยเหลือง
ในหอยเหลืองมาแต่ไส โคกใหญ่ปัดโคกใหญ่ค่ะในหอยเหลืองสนใจก็โทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ เฝ้าโทรเฝ้าโทรเดี๋ยวเพิ่นจะขายเบิดก่อน
พอพัน
ขอบคุณค่ะแม่นี่แรกนี่ห้องเท่าไดนี่ค่ะ
47,000
47,000สูง145ได้ค่ะตัวนี้ เครื่องดำค่ะสูงใหญ่ขนาด แข้งขาดีบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิ
45,000
มีทองครับในส่วน
ท้องแรกบ่คะ ท้องจักเดือน
ท้อง 3 เดือนกว่า4 เดือน
ท้อง3 เดือน4 เดือนผสมโตมา
สมโตสมโต
แม่สาวท้องแรก
บ่ ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ตัวนี้เคยให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
นี่นี่ลูกมัน
โอ้นี่บ่ลูกมัน
นี่ลูกมัน
ตัวนี้ลูกตัวที่สองในท้อง ลูกเพิ่นได้อค่ะนี่
ที่สองในท้อง
ลูกตัวแม่ค่ะ ลูกอายุเท่าไหร่แล้วค่ะเนี่ย
ลูกอายุสี่ ก็ปีอยู่เนาะ
ลูก
ปีหรอก
ลูกประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะเพราะนะเครื่องดำคือกันค่ะ ลูกสูงจนที่ซ้ำแม่เหรอ ลูกสูงแห้งแดงดีพร้อม แม่ลูกนี่บ่มีตำหนิแม่นบ่ค่ะ
บ่มีตำหนิ
ขายแยกเด้อค่ะ ขายเป็นโคมนี่ขายบ่ค่ะเนี่ย
ขายคือกัน
ขายเป็นโคมก็ขายค่ะใครสนใจก็โทรมาถามเพิ่นได้ว่าเพิ่น ถ้าแม่นขายแยกก็ตามราคาที่บอก
ตามราคา
ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
061เลยเนาะ
061
061656
656
1407
1407ป๋าสุวรรณนะคะ ขอบคุณค่ะ มีควายหน่อยด้วยค่ะ สามโตมานี่สามโตในห้องเท่าไดค่ะ
55ครับ
55,000
ครับ
ตึกสามโตเลยนะคะ
ตัวเมียทั้งสามตัวเลย
ตัวเมียทั้งสามตัว อายุประมาณเท่าไดตัวเมียนี่ทั้งสามตัวนี่
มันก็ปีกว่าแหละครับ
ปีกว่าเด้อค่ะ รุ่นมินิ รุ่นกำลังน่ารักเลยค่ะ รุ่นมินิมินิ แล้วเบิ่งสองตัวหน่อยนะ
หน้าตาดี
หน้าตาดีค่ะเพราะนะกำลังน่าฮัก 30,000บ่ขายแยกบ่ค่ะ
บ่ครับ 50,000
โอ้บ่ผิด 50,000บ่ขายแยกบ่ค่ะ
55,000
55,000
แยกเลยครับแยกเลย
แยกได้จึงโทรมาคุย
แม่น
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
088
088
934
934
5064
5064 ในหอยตอนนะคะ
มีกล้วยครับเด้อ
ขอบคุณ
คุณหน่อยพ่อหมื่นนี่พ่อหมื่นนี่ใครน่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายผึ้ง ขอบคุณค่ะ